มูลไก่เป็นปุ๋ยชั้นดีสำหรับพืช วันนี้เราจะมาดูกันว่า พืชชนิดไหนที่ชอบมูลไก่ที่สุด 1. กลุ่มผักใบ ได้แก่ ผักบุ้ง คะน้า ผักกาด ผักชี ต้นหอม ผักสลัด ผักปวยเล้ง กะหล่ำปลี 2. กลุ่มพืชที่ให้ดอกและผล ได้แก่ ต้นพริก มะเขือ มะเขือเทศ แตงกวา ฟักทอง บวบ มะระ แตงโม ถั่วฝักยาว 3. กลุ่มไม้ดอกและไม้ประดับ ได้แก่ กุหลาบ ดาวเรือง บานชื่น พิทูเนีย บัวดิน หน้าวัว ตอกเข็ม 4. พืชกินหัวและพืชราก ได้แก่ หอมแดง กระเทียม แครอท บีทรูท มันเทศ และนี่ คือพืชที่ชอบมูลไก่มาก แต่จะให้ปลอดภัย มูลไก่ต้องผ่านการหมักให้เรียบร้อย คนรักต้นไม้ท่านใด อยากได้มูลไก่ที่ผ่านการหมักด้วยเครื่องจักร 50 ล้านจากประเทศญี่ปุ่น มีตัวป้องกันเชื้อรา มีจุลินทรีย์ดีจากน้ำหมักปลาอายุ 1 ปี ใส่พืชกระถางเล็กต้นละ 2-3 ช้อนชา ใส่พืชกระถางใหญ่ต้นละ 2-3 ช้อนโต๊ะ พืชปลูกลงดินใส่ต้นละ 2-3 กำมือ สนใจทักแชทได้เลยค่ะ